มาหลาย
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาพบกับช่องชีวิตติดคลิป
หยอก
เปลี่ยนชื่อให้ช่องเจ้าของแล้วหนึ่งจ้า ช่วงนี้คือต้องถ่ายคลิปบ่ถ่ายคลิปบ่ได้จ้า ทุกคนถามหา มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาเป็นคนดังเด้อค่ะคราวที่แล้วทุกคนจำได้บ่เฮาดังบ่สำเร็จจ้า
ว่า
พยายามที่จะดังแล้วแต่มันก็บ่สำเร็จสุดท้ายป้าก็ได้กลายเป็นคนดังซะแล้ว แต่มื้อนี้เด้อค่ะเฮาก็สิมากลายเป็นคนดังเองหรือเปล่าเฮาต้องมารอเบิ่งเด้อค่ะสิดังติดบ่เริ่มแรกก็ไปเก็บไม้ตามบริเวณบ้านมาเด้อค่ะ
เนาะ
เก็บไม้ฟืนไม้หยังมาใส่ เพราะว่าสิเอาไม้ที่อยู่ในตะกร้าไม้ฉากไม้หยังหั่นแล้วมันหั่นบ่ขาดบัดนี้ก็เลยไปเก็บไม้ข้างบ้านมาละค่ะบัดนี้หักจั่งใดก็หักบ่ออกมีดเอาไว้หยังพยายามสิใช้มีดแล้วจ้า มันก็หักบ่ออกสุดท้ายก็ใช้มีดอยู่แล้วจ้า จั่งใดก็ต้องใช้มีดใช้ขาหักจั่งใดขาสิหักก่อนเฮาก็สิดังไฟเด้อค่ะก็สิฟันฟืนก่อนมื้อนี้แม่จ๋าก็มอบภาระให้บอกว่าต้องย่างเห็ดเด้อย่างให้มันเกรียมๆด้วย สุดท้ายบ่รอดค่ะพ่อจ๋าต้องมาย่างให้ใหม่อยู่ดีย่างบ่ดีมันก็สิเมาเด้อค่ะก็ต้องย่างใหม่ นี่เฮาก็สิเริ่มมาเป็นคนดังเด้อค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าเฮาสิดังไฟติดบ่แต่เบิ่งทรงแล้วเป็นตาบ่สิว่าบ่เหลือก็บ่แม่นเพราะว่าบ่ใช้เลยจ้าเฮาก็สิจุดไฟเด้อค่ะ แล้วก็จุดคือจั่งคนจุดบ่เป็นยอมรับเด้อจ้าว่าจุดบ่เป็น เอาไม้ยางใส่เด้อจ้า แล้วก็เอาไม้อั่นอิหยังอะนะไม้ฉากไม้หยังเอาใส่ลงไปเลยค่ะ
ไม่อัดเด้อจ้า
เว้าไปเว้ามาหลงสนค่ะ มาฟังอีกรอบก็ของเว้าภาษาอีสานไปแล้ว อุ๊ย ตั้งใจว่าสิเว้าไทยอยู่แล้วเว้าอีสานไปเว้าอีสานมามันมันจ้า
แล้ว
มันก็เลยเว้ายาวเลยฉะนั้นวันนี้ก็ชมคลิปฟังอีสานไปเด้อจ้าแล้วค่ะก็เอาไม้อัดไม้หยังทยอยใส่เด้อค่ะก็สิถามว่าเป็นหยังคือดังไฟบ่เป็นใหญ่ปานนี้แล้วบอกเลยว่าใช้แต่เตาแก๊สก่อนก่อนเฮาสิมาเฮ็ดคลิปเด้อค่ะเฮาเคยเว้าให้ฟังอยู่เฮาเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นเลยบ่สนใจด้วยบ่เฮ็ดงานในครัวด้วยทำความสะอาดครัวซื่อๆล้างแต่ถ้วยซื่อๆอย่างอื่นบ่เฮ็ดจ้าบ่มีแนวกินก็ซื้อแต่เขากินจั่งซี้จั่งซั้นเด้อค่ะพ่อแม่เฮ็ดให้กิน
นี่ แล้วแต่ เสาร์อาทิตย์
ทอดไข่ก็ทอดบ่เป็นแต่กี้กวาดแต่บ้านเฮ็ดแต่อย่างอื่นบ่ได้เฮ็ดงานในครัวเพราะบ่มักเลยเฮาได้มาเฮ็ดคลิปได้ประมาณสิสองปีแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดแนวกินหัดเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เด้อจ้านี่ก็เฮ็ดเพจเฮ็ด
บัดนี้ มัน
YouTube นำบัดนี้ชีวิตติดคลิปคักบ่ถ่ายคลิปบ่ได้จ้าอยู่บ่เป็นอยู่บ่ได้ไสมาไสคือต้องถือกล้องถือนั่นถือนี่แล้วก็เอิ้นพี่น้องกินข้าวนำกันเฮ็ดเวียกนำกันเด้อจ้าเฮ็ดแบบนี้ก็ดีคือกันค่ะ
ไป การ
มันก็สิได้มีเพื่อนมีหมู่ไปนำกันจ้ามีโทรศัพท์อยู่แล้วเราก็เฮ็ดไปจ้าบ่ได้เสียเงินหยังเติมแค่เน็ตท้ายก็เป็นคือจั่งทุกคนคิดค่ะดังบ่ติดพ่อจ๋าได้มานั่งไห้เด้อค่ะ
เฮา สุด
โอ้ดังไห้ค่ะบ่แม่นนั่งไห้มาค่ะเฮาก็สิมาย่างเห็ดนำกันเด้อจ้า เริ่มแรกก็วางตะแกรงลงไป ย้านแต่มันลวกมือก็เลยสะดีดสะดิ้ง นี่เด้อค่ะ เดี๋ยวเราก็สิเอาเห็ดมาย่างเด้อค่ะ เห็ดในตะกร้านี่ก็บ่หลายดอกค่ะ ย่างไว้ป่นไว้ซุปไปเท่านั้นล่ะค่ะ ก็สิมีเห็ดไข่นี่ล่ะ มีแต่เห็ดไข่อย่างเดียวนี่ล่ะจ้า เราก็เอาเหล็กเด้อค่ะ ลวดเหล็กนะคะ มาเสียบเด้อค่ะ เพราะว่ามันอันน้อย ถ้าเราเอาไปย่างแม่นบ่ค่ะ มันก็สิเฮ็ดให้มันตกหล่นไฟหมดจ้าเอาลวดมาเสียบเด้อค่ะ
ดังนั้นก็ต้อง
พวกดอกจีเด้อค่ะ ดอกบ่ทันบานน่ะ แล้วมันก็ดอกน้อยๆบอกเลยว่าย่างเห็ดเป็นครั้งแรก
บอก
เพราะว่าส่วนมากบ่ได้เฮ็ดแนวกินเกี่ยวกับการดังไฟเด้อค่ะ ส่วนมากก็สิเฮ็ดเกี่ยวกับเตาแก๊ส เกี่ยวกับดังไฟก็จะเป็นพ่อจ๋าแม่จ๋าเพิ่นย่างหมูย่างหยังกินกับตำบักหุ่งไปนั่นล่ะจ้า เราก็มาพลิกซอยนู่นนี่นั่นแหน่ แต่ว่าเป็นตาไว้วางใจหยังบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่ามายามใดหม้อไหม้ตลอดว่าชีวิตติดคลิปค่ะ
ก็ยัง
คาแต่ถ่ายคลิป คาแต่อั่นนู่นนี่นั่น คาแต่อั่นตัดคลิปนู่นนี่นั่น สุดท้ายหม้อไหม้จ้าฮอดไสแล้วจ้า
จ้า
เราก็มานั่งย่างเห็ดกันต่อเด้อค่ะ เอาเห็ดบานเราก็วางลงเลย พลิกไปพลิกมาเด้อค่ะ เราก็ย้านแต่มันไหม้ก็สิฟ้าวแต่อั่นจอบสิเอาขึ้นเด้อค่ะมันก็ต้องย่างให้มันแดงๆแห้งๆเลยจ้าเลยว่าพ่อจ๋าเลิกงานมาทันเวลาเด้อค่ะ
แต่ที่จริง บอก
ถ้าพ่อจ๋าเลิกบ่ทันเวลาปานนี้ก็คงอั่นบ่ได้คลิปให้ทุกคนเบิ่งดอกค่ะ หนึ่งทุ่มก็คงสินั่งดังไฟอยู่จ้า เราก็ย่างไปเรื่อยๆเด้อค่ะ ใจเย็นๆ คือจั่งเราดังไฟนี่ล่ะค่ะ ดังบ่ติดก็ดังไปเรื่อยๆ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็ไปหาเอา หยอกจากย่างแล้วแล้วความคิดเราก็คิดว่า
หลัง
โอ๊ย มันสุกแล้วล่ะ มันสิไหม้ถิ้มแล้ว ฟ้าวเอาอั่นจานมาฮองเก็บเร็ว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 ก็ไปหยิบมาเด้อค่ะ แล้วก็มาเก็บ แล้วบัดนี้เราก็เอาเห็ดอันนี้ เห็ดที่ว่าแบบเราจับเด้อค่ะ เราสิเอาเสียบอั่นแนวลวดเหล็ก แล้วบัดนี้เราจับแรงมันหมุนก็มาคีบใส่เห็ดก็ตกลงไฟหมด
มันนี่ก็
เว้าบ่ทันขาดคำค่ะว่าอั่นสิทอดไข่ให้เด็กน้อยคาแต่จับกล้อง สุดท้ายไข่แตกหมด เราก็สิมาทอดไข่เจียวให้เด็กน้อยกินกับทอดหมูเด้อค่ะ ก็มีทอดหมูอยู่แล้ว ให้กัปตันกับมะปรางกินจ้า เราทอดไข่เด้อค่ะ ก็เห็นว่าเตาถ่านมันมีไฟอยู่ก็เสียดาย ก็สิย่างแต่เห็ดปล่อยให้เตาถ่านอั่นมอดไปจั่งซี้ก็เสียดาย ก็เลยทอดไข่เด้อค่ะ ให้เด็กน้อยกินกับทอดหมูใส่กระเทียมลงไปนำเด้อค่ะ
ก็
ขี้คร้านปอกเปลือกก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ มันสิได้ปอกเปลือกง่าย ยามหั่นแล้วก็แกะออก แต่แนะนำว่าให้แกะแล้วจั่งหั่นก็ได้ค่ะ อย่าหาเฮ็ดตาม มันบ่ดี มันบ่คือค่ะ มันยุ่งยากกว่าเก่า ตอนแรกก็ว่าสิใส่ซอสใส่ผงนัว บัดนี้บ่ได้ใส่ดอกจ้า ใส่ผงอั่นปรุงรสจวกลงไป น่าจะเค็ม ก็เลยพอพอจ้า มาตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไป มาทอดไข่เจียวดีกว่ากล้าเทไข่ใส่ลงไปเด้อค่ะ
ก็บ่
ย้านน้ำมันบ่ร้อนก็ใส่ส้อมเซะๆๆจั่งซี้เด้อค่ะ ซิดๆๆไข่ลงไปว่าอั่นมันสิมีปฏิกิริยาจั่งใดบัดนี้ พอได้ที่แล้วก็เทลงไปเลยจ้า โอ้โอ้คือคือคือเทลงไปเลยลงไปแบบนี้เลยเด้อจ้า
ก็เท
บัดนี้ก็เอาตะหลิวมาค่อยๆพลิกไปพลิกมาแค่นี้ค่ะ ทอดไข่เจียวบ่ยากบ่ยากส่ำไข่ดาวไข่ดาวนี่ก็จอบแต่อันน้ำมันกระเด็นแม่นบ่ค่ะ
ทอด
น้ำมันมันแตก ปูป้าปูป้าปูป้ามักกินไข่ดาวอยู่เด้อค่ะ
ก็
แต่บ่มักทอด ส่วนมากก็ทอดไข่เจียวเอาดีกว่าค่ะ มันบ่กระเด็นบ่หยังเด้อค่ะ มันบ่เคยกระเด็นพอเทื่อมีแต่ไข่ดาวกระเด็นเขาโชว์ลีลาเด้อค่ะ
เห็น
เลื่อนไปเบิ่งคลิปหมู่ก็เห็นเขาโชว์ลีลาแบบไข่เจียวกระทะปิ้น เราก็อยากสิปิ้นกระทะคือกัน แต่เราก็บ่กล้าปิ้นค่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดไข่แตกไปแล้วหน่วยหนึ่งบ่ทันทอดค่ะ
ตั้งแต่
ก็ย้านว่าเจ้าของปิ้นไปปิ้นมาคว่ำหมด เสร็จไก่หมดเจ้าของบ่ได้กิน พลิกไปพลิกมาไข่ก็หมุนแอ้แล่บ่เป็นหยังจ้า อย่างน้อยก็กินได้ บัดนี้เราก็ใส่น้ำมันแล้วก็ตักใส่เรียบร้อย มาเด้อจ้า มาเบิ่งพ่อจ๋าหั่นผักติ้วค่ะ พ่อจ๋าเพิ่นก็ยกผักติ้วมาหมดต้นเลย เราก็งงคือกันว่า เอ้า เอาผักติ้วมาเฮ็ดหยังหลายแท้ หั่นถิ้มเฮ็ดหยังจั่งซี้จั่งซั้น เราก็ถามคำถามเยอะแยะเลยจ้าก็เลยตอบว่าอั่นสิให้มันป่งใหม่ก็เลยหั่นมาหมดเลยค่ะ
พอจะ
พ่อจ๋าก็เก็บเอาแต่ใบอั่นสีม่วงม่วงนี่ล่ะค่ะ ก็สิเอาไปให้แม่จ๋าเฮ็ดเกงเห็ดเด้อค่ะแรกก็ว่าสิถ่ายเกงเห็ดให้ทุกคนได้เบิ่งนำ
ตอน
แต่ว่าถ่ายบ่ทันจ้ากินข้าวแล้วเด้อจ้า
สด
อีกอย่างฝนตกด้วยฟ้าก็ร้องบ่กล้าถ่าย พ่อจ๋าก็สิมาเก็บใบตะไคร้เด้อค่ะ ตะไคร้แล้วก็ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อจ้า บ๊ายบาย